สวัสดีค่ะพี่นุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อุค่ะ
วันนี้เราสองคนมาในธีม Summer School เรียนสนุกได้ทุกที่
Summer School เรียนสนุกได้ทุกที่ เราสองคนนะคะ วันนี้มอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆ
ค่ะ
หนูๆ อีกแล
เช่นเค้ยค่ะ
ว ใช่ค่ะพี่นุ่น
และหนังสือวันนี้สี่เล่มนี้มีแต่คุณภาพล้วนๆค่ะ
อ่ะ
มา
ใช่ เพราะว่า
มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ
ถูก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องหนังสือสอบเข้าม สี่ มีเยอะมากเลยพี่จะทำยังไงดี
เยอะมากหลายสำนักพิมพ์
อ้าว
หลายอาจารย์หลายสถาบันเลือกไม่ถูก
แต่ว่า วันนี้
อ่า
เราหยิบยกของสำนักพิมพ์ ไอ ดี ซี
อืม
ซึ่งแบบว่าเขาผลิตหลายๆแบบว่าหลายเล่มมากอะพี่นุ่น
และไม่มีใครไม่รู้จักถ้าขึ้นสำนักพิมพ์นี้อ่าแน่นอน
อ่า ใช่มีทั้ง Think Beyond มีทั้ง InfoPace โอ้เยอะแยะมากมาย
แน่นอนครับอืม เยอะมากมาย
งั้นเดี๋ยวพี่อุ๊เริ่มก่อนเลยดีกว่า
อ่ะได้ได้ให้พี่อุ๊ก่อนเนาะ
นะคะ เล่มแรกเลยดีกว่า
จ้ะ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ปกครองที่บอกว่าอุ้ยน้องคะพี่อยากได้คู่มือที่เตรียมสอบสำหรับเตรียมอุดมศึกษาโดยตรง
อ่า วันนี้มีมาให้
มสามที่จะเข้ามสี่โดยเป็นเตรียมโดยตรงเลยพี่จะเลือกเล่มไหนมีมีมี
อืม โดยเฉพาะนั่นไงนั่นไง จัดให้
ค่ะขออนุญาตแนะนำเล่มนี้เลยค่ะ เตรียมสอบเข้ามสี่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ใช่แล้ว
เล่มนี้นะคะ คัดข้อสอบมากว่า หนึ่งพัน ข้อนะคะพี่นุ่นอ่าสุดยอดไหมล่ะ
ว้าวคุ้มนะเนี่ยพันข้อเลยสุดยอด
เอาข้อสอบเสมือนจริงที่สอบในโรงเรียนเตรียมเลยพี่นุ่น
เหมือนนั่งทำข้อสอบเลย อ่านจบเล่มนี้
อัดที่สุดนะ
โอ้โห
ขอบอก
เลิศเวอร์วังอลังการ
เอาห้าวิชาหลักด้วยนะคะ มีภาษาอ่าภาษาอังกฤษ
อ่า
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
ภาษาไทย
ภาษาไทยโว้ครบ
และ สังคมศึกษา
ไม่พลาดสังคมศึกษา
ใช่ค่ะเล่มนี้ของ
ห้าวิชาอืม
Think Beyond มาในราคาเบาๆ แค่เพียง สี่ร้อยแปดสิบบาท แต่เนื้อหาครบครันอ่ะ
หนาๆงี้ สี่ร้อย
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์ เท่านั้นเอง
จ้า
คุ้มเวอร์
อ้าว ขออนุญาตเล่มที่สองก่อน
จัดไปค่ะ เล่มที่สองเลยค่ะพี่โอ
เล่มที่สองของพี่อูนะคะสำหรับคุณผู้ปกครองบอกว่าน้องคะ
ค่ะ
พี่ไม่เลือกค่ะว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนขอข้อสอบอะไรก็ได้ที่ครบ
ขอให้ลูกฉันติด <laughs> สั้นๆไปอ่า
อ้าวแน่นอน ขออนุญาตแนะนำเล่มนี้ค่ะ สรุปเข้มข้อสอบมสามพิชิตสอบเข้ามสี่ฉบับสมบูรณ์
ว้าว
มั่นใจเต็มร้อยพี่นุ่น
โห จบแน่นอน ยังไงจบเล่มนี้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว ถูกห้า ห้าวิชาเช่นกันนะคะ
โหห้าวิชาเหมือนกัน
ค่ะ อย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อกี้แต่ว่าเล่มนี้นะคะ
โอ้โห คุ้มอีกแล้ว
รวมข้อสอบถึง หนึ่งพันห้าร้อย ข้อ
โอ้โห
ห้า วิชา คัดสรรมาอย่างดีเลยทั้งเอกชนและรัฐบาล
พันห้าร้อย คุ้มเวอร์อีกแกเออ
ค่ะ อ่าสำหรับเล่มนี้ของสำนักพิมพ์ ไอ ดี ซี เหมือนกันแต่โลโก้ InfoPace มาจำหน่ายในราคา
อ๋อดีเหมือนกัน
สามร้อยสี่สิบห้า เท่านั้นพี่นุ่น
สามร้อยสี่สิบห้าก็คุ้มหนาหนาแบบนี้
อ้า
โอเค
วใช่ แหม อยากฟังของพี่นุ่นบ้างจังเลย
ไม่ ของพี่นุ่นก็ไม่เสียเวลาเลย สองเล่มนี้ก็คุณภาพมาเล่มนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
แนวข้อสอบมสามสอบเข้ามสี่
อื้อหือ
อ่านจบเล่มนี้มั่นใจเลยค่ะ
ค่ะ
ทำข้อสอบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยค่ะ
โอ้ยอยากได้อยากได้ค่ะ
อยากได้อยากได้
ใช่
ก็ของ Think Beyond เหมือนกัน
ค่ะ
ในราคาเบาๆนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเหมือนกัน
โอ้เบากว่าพี่อูอีกอ่ะ
เบามากแต่คุณภาพแน่น
โอ้ยพี่นุ่น
อืม
ห้าวิชาเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อื้อหือ่สุดยอด
นี มาอีกเล่มสุดท้ายวันนี้ที่แนะแนะนำนำเสนอเลย
ค่ะ อ้าว
เตรียมสอบมสามเข้ามสี่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
ของ Think Beyond นะคะเล่มนี้
เล่มนี้ดียังไงพี่นุ่น
เล่มนี้นะคะ นี่ไงห้า
ค่ะ
วิชานี่
อ่ะ
ห้า วิชาพี่อู้ก็มีของพี่นุ่นก็มี
ค่ะใช่
เล่มนี้ก็รวม ห้า วิชาพร้อมกับแนวข้อสอบเหมือนกัน
อ่า
อืม ยังไง
แต่ที่สำคัญน่ะ ถ้าที่พี่อูเห็นก็คือ
นี่
สำหรับนักเรียนที่จะสอบเข้า
สอบเข้าโรงเรียนดังประจำจังหวัด
ใน อ่าถูกต้อง ลูกหลานบางคนที่แบบว่าผู้ปกครองไม่อยากให้ลงกรุงเทพบอกได้เลย
นี่เล่มนี้เลย
เล่มนี้ค่ะ เหมาะสำหรับโรงเรียนประจำจังหวัด
เพราะ
อ่า
ความเชื่อทำให้เราบอกว่าการที่ลูกหรือว่าสอบได้โรงเรียนดังๆเนี้ยประจำจังหวัดเนี่ยโอ้โหคุยได้สามบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ คุยได้แปดบ้านเลยเอา
สามบ้านแปดบ้านใช่แน่นอนโอ้
ใช่คุยทั้งอำเภอ
ในราคาเบาๆสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อ้าวเบาลงไปอีก
เบาลงไปอีก
แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการผู้ปกครองต้องการสั่งหนังสือทำไงพี่นุ่น
น่า
สั่งจองได้ที่ไหน
สามารถสั่งจองได้ที่นี่เลยดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
อืม
ซีเอ็ด ดอท คอม
ซีเอ็ด ดอท คอมหรืออ่า
อืม
Facebook ของแต่ละสาขานะคะหรือ่ว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ inbox เข้ามาได้เลย
สาขาใช ไม่ทัน ได้ได้ได้
ตามเพจที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่เนาะ
ใช
ค่ะแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่ครั้งต่อไป
่ แล้วมาดูว่าเราจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำอีกทีนะคะ
ค่ะ แต่ที่สำคัญ
อืม
แน่นอนแน่นๆ เนื้อหาเน้นๆค่ะ
เน้นๆ ไม่ควรพลาดทุกวันทุกช็อตทุกครั้งที่นำมาเสนอ
จ้ะ และ ถูกต้อง
นะ วันนี้เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อน พบกันในครั้งหน้า
จ้ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ